ถ้าเบิ้ลก็บ่ได้ไปไสดอกเด้อพี่น้องเด้ออยู่เฮือนนั่นล่ะ บ่อยากเข้ากล้องนำแม่ กินโลดซุมเจ้านี่เฮาบ่อยากเข้ากล้องเพิ่นว่า เดี๋ยวไปไสอยู่เฮือน เห็นถามมาถ้าเบิ้ลไปไส เพิ่นบ่ได้ไปไสอยู่เฮือนนั่นแหละ บ่ได้ไปติดคุกติดตารางดอกเด้อเห็นเม่นมาครับ เบิ่นไปติดคุกว่าซั่นฮู้ได้จังไดเนาะคือฮู้ดีแท้ คือจะมาให้ถ่ายหมดผู้ติดคุกดีให้เห็นหมดทุกช่องทุกมุมแต่แม่มอนก็บ่เฮ็ดถึงขนาดนั้นนะ เรื่องการเข้าคลิปบ่เข้าคลิปไผอยากเข้าก็เข้าไผบ่อยากเข้าก็อย่าแม่บ่ได้ว่าบังคับว่ามึงต้องเข้ามากินข้าวเข้าคลิปนำกูบ่ได้ถึงขนาดนั้นเด้อ ลูกบ่อยากเข้าก็คือบ่เข้า บ่ได้บังคับ คันบ่เห็นแล้วก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน เบิ่นติดคุกว่ะอยู่ฮ่องกงว่าซั่น จะแม่นหาเรื่องเว้าแต่เนาะ ซุมเจ้าบ่เว้าบ่ได้บ่ เว้าจักหน่อยบ่ได้เลยบ่เป็นจังได คือมาจ้องใส่แต่ครอบครัวแม่แท้ ไปเฮ็ดอีหยังให้คือแม่มอนบ่ได้เฮ็ดอีหยังให้ มองในแง่บวกแน่อย่ามองแง่ลบหลาย ให้คิดซะว่าข่อยบ่ฮู้จักซุมเจ้า ซุมเจ้าเบิ่งคลิปข่อยก็ขออนุญาตเม้นมาดีๆแน่เด้อ อย่าเม้นใส่ร้ายป้ายสีขอร้องแหละทุกสิ่งทุกอย่าง แม่มอนบ่ได้ด่าซุมเจ้าบ่ได้เว้าซุมเจ้า บ่ฮู้จักกับซุมเจ้าอีก อยู่ประเทศใดก็บ่ฮู้อยู่จังหวัดใดก็บ่ฮู้เห็นแค่คอมเมนต์มา คนเฮาน่ะ มีน้ำใจดีๆแน่ ก่อนสิเว้าให้คนก็คิดว่าโอ้บุคคลนั่นโอ้เว้าให้กู กูจังเว้าให้มันจังแม่นแม่นบ่ล่ะ คือแม่มอนบ่เว้าให้ไผ กินข้าวกับลูกกับหลานหัวแม่สามัคคีกันหักหมดลูกหลานแต่ละคน บ่ได้สร้างไผ ลูกก็คือลูก สิชั่วสิดีก็คือลูกเนาะสิขอเว้าคลิปนี้ซะ น้องมันก็ลูกสาวแม่ เบ่งออก เรื่องตัวใหญ่ ให้ชีวิตจิตใจเขา มันจะแม่เท่านั้น ยามมันผิดก็ผิดไป ยามมันพลาดก็พลาดไป คนเฮามีผิดมีถูก ผิดได้ก็ปรับปรุงตัวเองได้ เขาก็มาขอขมาลาโทษแม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แม่ก็ให้อภัยลูกแล้ว ให้อภัยเบิดสิ่งที่ผ่านมาเนาะ ลูก คันในเมื่อเขามาดีนำแม่แล้วแม่ก็ดีเบิด เบิด ฮักคือเก่า บ่ได้ฮ้ายบ่ได้ซัง จั่งใดก็คือลูกเฮา ขี้เหื้อนติดหน้าแข้งหน้าผากมันเจ็บ จำเป็นก็ต้องยอมรับเอาเนาะ ลูกเฮาเอง สิว่าจั่งใดจ้ะ ขอร้อง ขอจะว่าแนวนี้เถาะ เรื่องอดีตมันก็ผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้ว เจ้าก็ควรจบซะ กับนางมนน่ะ สิ่งใดลาวเฮ็ดไปก็ให้ลาวฮับไปผู้เดียวลาวซะ อย่าไปซ้ำเติมลาวเนาะ อันนี้ขอร้อง แม่มอนขอร้องอันนี้เด้อ แม่มอนอีตนลูก อย่าซ้ำเติมลาวซะ บ่าวเพชรสาวมนน่ะ สิ่งที่ผ่านมาลาวก็ผิดพลาดไปแล้วกับแม่น่ะ ตอนนี้มันก็ดีกันแล้ว แม่ก็อโหสิอภัยให้โทษแล้ว บ่ได้ด่าให้ยาก สิ่งที่เฮ็ดให้แม่ก็ผิดอันมหันต์นั่นแหละ ลาวก็ยอมผิดอันมหันต์นั่นแหละ สิ่งทุกอย่าง มันพลาดไปแล้วเฮ็ดจั่งใด มนุษย์ผู้พันก็มันสิเป็นเนาะ คนเฮามันถึงชะตา อายุส่ำนั้น เจ้าสิเป็นแนวนั้น อายุเจ้าส่ำนั้น เจ้าสิป่วย เจ้าสิตาย มันก็มีหมดแหละ มันฮอดยามฮอดคราวมันมาถึงน่ะ มีหมด คนเฮาน่ะ บ่ดีเสมอไป แล้วก็